สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องนาวินทุกผู้ทุกคนนะครับผมมื้อนี้กะมาพบกับบักหลานาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมนะครับผมมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมากินก้อยลาบรอยเลือดสดๆเด้อพี่น้องบักหลาเฮ็ดเองครับเนื้อบักหลากินบ่เบิดนะว่านบักหลากะแบ่งไว้นำอีพ่อเพิ่นบ่กินก็เลยบักหลาก็เลยเอามาลาบกินกับผักหลายๆแกมผักจุๆสู่พี่สู่น้องนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเถียงนาบักหลานะครับผมนี่ก็เป็นลานใส่เฟืองให้ควายบักป่องนะครับนี่ครับบรรยากาศนี่ก็เป็นต้นกอกนะครับทั้งหลังบักหลานี่ต้นกอกแน่นี่ก็เป็นรถรถประจำตำแหน่งบักหลานะครับผมพี่น้องนี่มีหลายอย่างมาเช้านี่ไปใส่ไปยามกุ้งพี่น้องครับก็เลยมีกระบอกกุ้งเอากระบอกกุ้งมานำพอได้ก้อยอยู่ครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งบักหลาให้เบิ่งเถียงครับนี่นี่ครับพี่น้องเถียงเถียงนาได้นี่ครับนี่ต้นเฟิร์นครับบักหลาซื้อมาไว้ยามถ่ายคลิปนะครับผมนี่ก็เป็นโต๊ะถ่ายคลิปประจำตำแหน่งบักหลานะครับผมพูนเตรียมพร้อมคักหลายครับพี่น้อง <laughs> นี่เป็นซ่ามีของแน่ฝนทงหน้าบ้านเฮามีของมีสวิงมีเครื่องครัวมีเตาครับพี่น้องบักหลากวดมันอยากสิไปเปียกในยักน้อยนะครับครับขอกครัวขอกหัวบรรยากาศเถียงหน้าบักหลานะครับพี่น้องเอาเอาไกลขึ้นรถละไปพี่น้องไปแซ่บๆกับบักหลาเด้อครับผมมื้อนี้บรรยากาศฝนตกมื้อแรกครับของเดือนวันที่หนึ่งขอให้พี่น้องสุขุสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับไปกันเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องนาวินทุกผู้ทุกคนนะครับผมมื้อนี้กะมาพบกับบักหลานาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมนะครับมื้อนี้เมนูกับข้าวบักหลาเอามาฝากพี่น้องว่างหันบักหลาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผมทงไห้ทงหน้าเถียงหน่อยบักหลาฝนตกมื้อแรกครับผมสวัสดีวันที่หนึ่งของเดือนนะครับผมขอให้พี่น้องสุขุสุขคนพบเจอแต่สิ่งดีๆถือหวยรวยเบอร์มีแต่คนฮักคนแพงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคู่ทุกคนเดินทางไปไสปลอดภัยมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเมนูมื้อนี้บักหลาเสนอเป็นก้อยรอยเลือดพี่น้องลาบสดๆลาบฟักบักหลาเฮ็ดเองบักหลาเบิ่งมาแต่ในโทรศัพท์ได้นี่บักหลาคันเฮ็ดเองมันสิมันสิจำสูตรบ่ได้บักหลาเลยเบิ่งมาแต่ในโทรศัพท์ครับได้มะเขือเต็มเลยพี่น้องได้สี่ห้าหน่วยหกหน่วยแล้วก็มีบักพริกลูกโดดกระเทียมแคบหมูพี่ครับพี่น้องมักลิ้นฟ้าครับแล้วก็มีหอมหัวใหญ่นำผักแกมหลายมีใบหอมบัวมีผักกาดหินพี่น้องพี่ผักกาดหินงามๆเด้พุ่นนะพี่ครับมาเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ผักซี่แน่แกมผักหลายอย่างครับพี่ครับพี่น้องข้าวบักหลาหนึ่งไม้ฮ้อนๆเลยพุ่นนะอายตรวจตรวจเลยพี่น้องเห็นบ่ครับพี่อายข้าวมาเด้อครับผมบาดนี้ข้าวเช้าบักหลาเด้อของรวมหลานเด้อเจ้าที่เจ้าทางเลยมาข้าวติดมือหลาย เสร็จแคบหมู ให้มันมันกับพี่น้อง ก้อยรอยเลือด พี่น้องครับ ก้อยนี่มันต้องกินกับข้าวเหนียวๆ ก้อยฟัก ก้อยใส่กับตับหวาน อืม ใส่กับผักขานหิน สดๆเลยพี่น้อง พี่ลูกโดด เวลาเราไปกินเราก็หักลูกโดดใส่พี่น้อง กระเทียมกับ อืม โอ้ เห็นว่ามันวาซาบิพี่น้อง อืม ตำลูกโดดข้าวโจกนึงยังกะเผ็ดคักพี่น้อง หัวหลูบเลย ฮะ พี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกมานี่เดือนหนึ่งพี่น้องเดือนเมษาเบิดเดือนมื้อนี้วันที่หนึ่งเข้าวันที่หนึ่งเดือนของเดือนใหม่ ฝนตกพี่น้องตกแฮงแฮงเมื่อคืนแต่ว่าหั่นบ่เหิงพี่น้องแต่ว่าหั่นพอซุ่มหย่อนอยู่พอมีแฮงหย่อนอยู่ครับ ร้อนอ้าวหลายนอนยามมื้อคืน โอ้ยเมื่อเมื่อคืนนี่ฝนตกทางบ้านพี่น้อง ทาง เอฟ ซี น้องนาวินทางจังหวัดใดแหน่คอมเมนต์ให้บักหลาแหน่เด้อครับอืมก้อยสดๆเลยพี่น้องเนื้อพลอยๆอืมเหมียวเหมียวออกไปออกไปอยากกินบ่ได้ดอกมันเผ็ดกับกระเทียมนำเข้ากันกับก้อยสองหืม หนูออกไปเด้อ อืม โอ้ ใส่ลูกโดดครับเม็ดเดียว มันกา บักพริกออกหูเบือบๆเลย พี่น้องสุผู้สุคนครับ กินก้อยมันต้อง กินกับ ผักโหระพา พริก ข้าวติดมือ เออ ตับ ตับหวาน คันมีต้มมา มาแกล้มนำคือสิคักนะครับ อืม กะกินบ่ได้ แข็ง อืม มดแดงเอ้ย อุ่นข้าวใหม่ว่ามันกินข้าวเย็น ข้าวฮ้อนๆ อืมอืมอืม อืมอืม นายเขาติดมือเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเผ็ดกระเทียม เอาพี่น้อง คำสุดท้ายนะครับ คำใหญ่ๆเลย ครับผมสำหรับบักหลากะสิขอลาพี่น้องสุขุสุคนไปเพียงเท่านี้เด้อครับผมกะเมนูมื้อนี้บักหลาก็กินหลายเติบอยู่แต่ว่าหันบ่เบิด เอามาคั่วไปกินมื้อแลงคือเก่า ผักแกล้มก็หลายอย่างบักพริกลูกโดดเอามาหลายซื่อๆกินได้คำเดียวพี่น้องเผ็ดคักอีหลีบักพริกเก็บอยู่หลังห้องน้ำอยู่หัวเรือน นี่ครับผม กะทางหลังก็เป็นบรรยากาศกองเฟืองรถนี่บักหลามาบังแสงกล้องกล้อง มันถูกแสงมันเฮ็ดให้สีบ่งาม พุ่นน่ะเลือดยังหลายหลายพี่น้อง ครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเดือนใหม่เนาะขึ้น วันที่หนึ่งเป็นขึ้นนับมื้อวันที่หนึ่งก็นับหนึ่งใหม่นะครับผมกะให้พี่น้องสุขุสุคนมีหน้าที่การงานที่ดีมีแต่คนฮักคนแพงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับผมบ่ว่าสิอยู่ไสไปไสก็มีแต่คนญ้องคนก่อสุขุสุคน ให้ อายุมั่นขวัญยืนนะครับผม ให้มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับผม สำหรับบักหลากะฝากพี่น้องสุขุสุคนเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหลานำแหน่ครอบครัวน้องนาวินแม่จ๋าพ่อจ๋าเอ้ยนุ่ย น้องโทนี่นะครับผม กะบักหลากะสิลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก็ฝากเมนูมื้ออื่นว่าบักหลาสิได้หยังพี่น้องสุขุสุคนกะฝากติดตามให้เด้อครับผมบักหลาขอไปเพียงแค่นี้นะครับผมกราบด้วยคำว่าสวัสดีครับ